อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมดินที่จะปลูกบอนสีนะคะ ว่าทำไมบอนสีเราถึงได้ใบสวยมีคุณภาพนะคะ กัดสีสวยมากเลย อันนี้ก็คือจะประกอบไปด้วยนะคะ แกลบเผา มูลวัวนะคะ มูลวัว มีดินนะคะ หน้าดินนะคะ หน้าดินที่แบบ หน้าดิน ร่วนปนทรายหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีขลุ่ยมะพร้าว แล้วก็เราได้เติมสาร ไนโตรเจนลงไปนะคะ ในดินตรงนี้ที่เราจะเตรียมดิน และหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเอาใบก้ามปูหมักนะคะ ใบก้ามปูหมักเนี่ยใส่ลงไปนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้แบบ สารคุณภาพมันจะได้เยอะนะคะ อันนี้คือละเอียดเลยนะคะ ใบก้ามปูล้วนๆเลยนะคะ ไปเอามา อันเนี้ย แล้วก็คนเข้ากันนะคะ เนี่ย มันจะได้ สารอาหารที่ ครบนะคะ บอนเราจะได้สวยมาก ปลูกต้นไม้อันไหนก็สวยค่ะ ถ้าดินเราดี ปลูกไม่ว่าจะปลูกอะไรแค่หว่านลงไปเนี่ยติดหมดใครที่บอกว่ามือร้อนๆนะคะ ปลูกต้นไม้ไม่สวย มาเจอดินของป้าแจ๊ดนะคะ โอ้โห สวยทุกรายไม่ว่ามือคุณจะ ร้อนแค่ไหนนะคะ เนี่ย ใครสนใจนะคะโทรมาถามได้นะคะ เติมลงไปค่ะ นี่คือ ดินของเราผสมให้ดูนะคะ เราก็จะได้ดินที่ดีมากเลยนะคะเนี่ย ของเราใส่ลงไปเยอะนะคะ สารอาหารล้วนๆเลย เราได้ดินแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ เราได้ดินมาแล้วหลังจากเราเตรียมดินได้แล้วนะคะ เราก็จะตักเอามาเตรียมกระถางนะคะใส่กระถาง กระถางเราใหญ่ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้ก็คือพันดาวนะคะ บอนสีพันดาวนะคะ เราจะเอาลงกระถาง นี่เราตัดก่อนตัดถุงก่อน ก็ลงไปเลยนะคะ ขุดลงไปหน่อยนึง จากนั้นเราก็ เอาใบก้ามปูนะคะ ลอง จะได้ ใบก้ามปูรองนะคะ เวลาเรารดน้ำมันจะได้มีความชื้นรักษาความชื้นแล้วก็สารแร่ธาตุต่างๆนี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะกระถางนี้ก็คือ การปลูกบอนสีนะคะ ดูอีกกระถางหนึ่ง อันนี้ก็คือพันดาวนะคะดูสิว่าจะสวยขนาดไหน นี่ลง หลังจากเราเตรียมดินแล้วเราก็เอาลง ของเรานะคะ ดูก้ามปูของเรา เรียบร้อยค่ะ ต่อไป เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะรดน้ำนะคะ นี่ก็คือปุ๋ยอินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็คือทำเองนะคะ ทำเองนะคะเนี่ยก็คือใช้กับต้นไม้ไปเยอะแล้วทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะรดน้ำด้วยปุ๋ยอินทรีย์ของเรานะคะมันจะเพิ่มให้รากของต้นบอนสีของเรานี่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็สวยนะคะเจริญเติบโตได้ เร็ว เติมลงไป กลิ่นมันแรงหน่อยนะคะเหมือนไข่เน่า แล้วก็เขย่าเขย่า สวยงามนะคะบอนสีเราก็จะสวยงามเราได้ดินดีแล้วเรายังได้ปุ๋ยดีนะคะฉะนั้นบอนมันก็เจริญเติบโตได้เร็ว นะคะ สวยงามเร็ว อันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะเสร็จสิ้นนะคะรอ เปิดเวลา